ก็สวัสดีครับนานาตกปลาทุกท่านนะครับ หลังจากที่ผมไป ทดสอบเหยื่อมา2ตัวนะครับ นี่ครับก็คือเจ้าตัวนี้ ครับตัวนี้ ผลปรากฏว่านี่ครับไอ้เจ้าลายตัวนี้ นี่ก็คือปลากินดีนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ ตกเลยมันลืมเลยว่าไปทดสอบเหยื่อครับ ก็ได้ปลามา กี่ตัววัน4ตัวนะครับ กระสูบผิดคิวตัวหนึ่งแล้วก็ ปลาช่อนอีก3ตัวนะครับ ตัวนี้ก็ได้วัดไป1ทีนะครับ แต่รู้สึกว่าผมจะส่งนานเกินก็เลยยังไม่ได้นั้นต้องไปทดลองในรอบต่อไปนะครับ ก็ไปชมคลิปที่ผม ถ่ายไว้นะครับยังไม่มีกล้องโกโปรถ่ายกำลังจัดหาอยู่ จะได้มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ไปรับชมกันเลยครับว่าปลากิน ไหม นะครับ ไม่ใช่ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยววางกล้องไว้กับพื้นครับ มาอีกแต้มแล้วครับผม อันนี้ล่มนะจะได้เห็นนะครับ นี่ครับ เหยื่อเขาถือว่าใช้ได้นะครับ ผมมือใหม่หัดตก ยังกินเลยครับ เดี๋ยวต้องเอาปลาไปใส่ลังกันครับ อันนี้แต้มที่2ครับโอ้โห โดนลงกินเลยถือว่าเหยื่อเขาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ นี่ครับมาผิดคิวครับไม่รู้มาได้ไงครับ เป็นกระสูบนะครับ เข้าเต็มปากเลยครับ ครับมา ผมก็งงเหมือนกันครับมาได้ไงครับ เดี๋ยวตกต่อครับ นี่หมายของเราครับออกมาตีปลาช่อนเจอกระสูบครับ ยังไม่ได้ตั้งกล้องถ่าย เดี๋ยวเราติดตามตัวต่อไปนะครับการทดสอบเหยื่อถือว่าใช้ได้นะครับ กระสูบยังกินครับ ได้ครับดูกล้อง